สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มาเจอคุณครูอีกแล้วเกี่ยวกับวิชาอะไรเอ่ย วิชาดนตรีนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้รับหนังสือเล่มนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ สีส้มๆตัวนี้ ให้เด็กๆเปิดหนังสือขึ้นมาแล้วก็เรียนไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ ในหน้าที่ 23 นะคะ เกี่ยวกับ จังหวะและการร้องเพลงนะคะ หน้า 23 นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือขึ้นมานะคะ เรียนรู้ไปพร้อมกันกับคุณครู เขาได้ให้ความหมายของจังหวะไว้ว่า เป็นความสั้นความยาวของเสียง และใช้กำเนิดความช้าความเร็วของเพลงนะคะ จังหวะก็จะมีจังหวะช้าจังหวะเร็วนะคะ ซึ่งจังหวะช้าเราก็จะมีความ ผ่อนคลายสบายใจใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นจังหวะที่เร็วเราก็จะมีความตื่นเต้นเร้าใจใช่ไหมคะ อันนี้ก็ว่าหรือว่าจะเป็น ก็จะมีความสนุกสนานนะคะในเพลงที่มีความเร็วนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้2ลักษณะ สองลักษณะนะคะ ซึ่งจะมี จังหวะของเพลงสากลกับจังหวะของเพลงไทยนะคะ เรามารู้เกี่ยวกับจังหวะของเพลงสากลกันก่อนนะคะ ซึ่ง เพลงมาร์ช จังหวะมาร์ชก็จะใช้ในการเดินขบวน หรือว่าเดินแถวเดินในงานพิธีต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะเพลงมาร์ชจะเป็นตึงตึงตึงตะแหลกแตกตึงเคยได้ยินไหมคะเด็กๆอาจจะเคยได้ยินนะคะ เดี๋ยวก็มาดูคลิปวิดีโอกันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นการเดินขบวนหรือเดินแถวนะคะ เดินพาเหรดของเรานั่นเองนะคะ ในงานกีฬาสีนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ เดินเพลงมาร์ชหรือเดินจังหวะมาร์ชนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าจังหวะเพลงมาร์ชนะคะ หรือจังหวะมาร์ชนั่นเองนะคะ อันนี้ ต่อไปเรามาดูกันจังหวะเพลงไทยนะคะ ซึ่งจังหวะเพลงไทยนั้น ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ลักษณะใหญ่ๆนะคะ หรือ 3 อย่างนะคะ 3 จังหวะใหญ่ๆด้วยกันนะคะ จังหวะแรกคือจังหวะชั้นเดียวนะคะ จังหวะชั้นเดียวนี้ก็จะมีความเร็วนะคะ อันนี้ เหมือนการเราตีฉิ่ง ชิงฉับ ชิงฉับ ชิงฉับนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่มีความเร็วหน่อยนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้แบบมีความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะคะ ในส่วนของ จังหวะ2ชั้นหรือ จังหวะ2ชั้นนี่ก็จะมีความเร็วปานกลางนะคะ แบบเพลงช้าๆสบายใจหน่อยนิดนึงนะคะ อันนี้ต่อไปเป็นจังหวะ3ชั้นนะคะ จังหวะ3ชั้นตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของช้ามากๆนะคะ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงช้าไปเลยแบบเนิบๆไปเลยนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆดูในหน้าที่ 25 นะคะ เกี่ยวกับการอ่านบทกลอนประกอบจังหวะนะคะ ซึ่งในการทำไมเราต้องมีจังหวะนะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆได้อ่านหรือได้เดินได้ทำกิริยาท่าทางต่างๆที่พร้อมเพรียงกันนะคะ ก็จะมี รู้จักจังหวะพร้อมๆกันนะคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะ เอาสมุดขึ้นมาแล้วก็เขียนวันที่นะคะ แล้วก็เขียนเนื้อเพลงลงไปนี่แหละค่ะ นี่ของของเธออะไรอย่างนี้ เขียนลงไปนะคะ เขียนลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆฝึกนะคะ อ่านบทกลอนเนี้ยแล้วก็ประกอบจังหวะไปด้วย นะคะ เช่นนี่คุณครูจะแสดงเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ นี่ของของเธอนั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกันฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอที่ทำตกไว้ฉันไหนเก็บได้ นำมาให้เธอนะคะ อันนี้ถ้าเด็กๆเห็นจังหวะบวก นั่นหมายถึงให้เด็กๆปรบมือ บรรทัดแรกนะคะที่บอกว่านี่ของของเธออ่ะเด็กๆจะปรบมือตรงไหนบ้าง นี่ของของเธอนะคะ อย่างนี้นะคะให้ ถ้าเห็นเครื่องหมายบวกให้เด็กๆปรบมือให้ตรงตามที่เขาระบุวางไว้นะคะ คุณครูทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกันฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้นำมาให้เธอ นะคะ ให้เด็กๆฝึก อ่านไปด้วยแล้วก็ตีปรบมือประกอบไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆทำได้แล้วนะคะ ฝึกหลายๆรอบเด็กๆทำได้ เด็กๆก็ลองอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูก็จะให้คะแนนหรือว่าคุณครูอาจจะมีรางวัลมอบให้กับเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้เราเจอกันเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันในคาบถัดไปหรือสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ